เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนี่เป็นไงคือทำไมตอนที่แบบว่าสวัสดีนี่คือแบบต้องพูดไหววะงงกับตัวเองวะ มาตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเล่นเลยครับเมื่อวานผมก็ ไม่ได้เล่นมาวันหนึ่งครับคือเป็นไงคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าก็ถ้าคิดถึงเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานเหมือนเดิมนี่แหละนะอันนี้ก็ มาเข้ามาในตี้ของคนไทยครับผมก็จอยเซิร์ฟนี้มาก็ แบบว่าประกาศหาทีมเลยครับนี่ก็ได้ทีมมาเลยนะตอนนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นกับพวกเขาสักวันหนึ่งครับคือตอนนี้เซิร์ฟนี้มันเดือดไงคนมันเยอะดีครับ
Follow me.
มา ตอนนี้ก็เห็นคนเลยว่ะไม่รู้ว่า มันจะมีของให้เราฟาร์มหรือเปล่าวะนะ นี่ สองตัว เอ้ย โอ้โหเพื่อนตกใจหมดเลยนึกว่ามีคน เป็นตัวฟาร์มนี่ว่า นี่ชุดหนัง ตอนนี้ก็ เอาหมดเลยครับ ยิงไป เอ้ย ชุดหนังทำไมไม่ตายวะ อะไรวะเนี่ย จะเอาใช่ไหม ขนาดที่แบบว่าผมมีปืนมันยังไม่กลัวนะ เฮ้ยดูดิยังไม่ตายครับ โอ้โหชุดหนังโคตรถึก โอ้โห นี่เพิ่งจะตายโอ้โหถึกเหมือนกันนั่นเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือเพื่อนมันครับ คือตอนนี้ผมก็เจอใครก็ต้องยิงให้หมดแล้วเพราะว่าบ้านเราก็ยังไม่มีของนะ ยิงไป ตัวฟาร์มตอนนี้ผมก็ยิงครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องแย่งการเติบโตครับนี่ แล้วก็ต้องฟาร์มให้เกิดนะ เพราะว่าเซิร์ฟมันก็เพิ่งเปิดด้วยไง เก็บมาเลย นี่มีอะไร เมื่อกี้คือแบบว่า มีคนแบบว่าเจอโปรด้วยนะก็เป็นผู้มีวิชานั่นเองครับไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะ นี่คือถ้าได้เจอนี่บอกเลยครับว่ามันแน่ มาเจอผู้มีวิชาอีกแล้ว มาเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ ขอฟาร์มเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับ โดนไปเลยครับนัดหนึ่ง มันโยกใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย มีกลมือซะด้วยโอ้โห มาสิ นึกว่าเป็นตัวฟาร์มทั่วไปนะเนี่ย อ๋อตายไปซะเพื่อน นี่เฮ้ย ตัวเปล่าครับผมว่ามันน่าจะเปิดกล่องไม้แล้วก็ได้เป็นปืนกลมือนะเฮ้กระสุนก็สูนะครับที่ได้มาเนี่ย โอ้โห แต่ก็ได้ปืนมาฟรีนะครับเนี่ย ไปกันต่อครับตอนนี้ก็ เดินตามถนนนี่แหละนะตัวฟาร์มมันเยอะอะตอนนี้เนี่ย การ์ดเขียว ตอนนี้ผมก็ต้องมาฟาร์มห้องนะเพราะว่าอยากได้ scope ครับคือที่บ้านยังไม่มีเลยนะ ไม่งั้นเราก็จะเล่นง่ายขึ้นครับถ้ามี scope นะ นี่มาฟาร์มก่อนแล้วกันครับ แค่นี้เองเหรอห้องเขียว มาเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อที่นิวเคลียร์ครับ น่าจะเป็นห้องเขียวนะ ไป หวังว่าเราจะเจอแฮป scope เนี่ยวันนี้ มีคนมาครับโอ้โห ดีที่ผมไม่เข้าเมืองแล้วเนี่ย สะพายกระเป๋าซะด้วยน่าจะซ่อนเซตแฮป ตามไปเลย เฮ้ยไม่ได้ว่ะไกลเกินแฮป เฮ้ย เอ้าอะไรไปเนี่ย ปั๊บ เรียบร้อยมีกลมือซะด้วย โอ้โหเมื่อกี้คือผมจะกดพื้นว่ะแต่ว่ามันเป็นเมืองไงลืมสนิทเลยครับ นี่เกือบแตกซะแล้ว หยิบพื้นขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็ยังดีที่ผมได้ปืนกลมือมานะ นี่ ผมไม่ได้พาปืนมาเนี่ยพาแค่ลูกซองกับปืนลูกโม่ ได้กลมือมาเฉย มาตอนนี้ผมก็เอ้ยเห็นคนอีกแล้วว่ะ ตัวเดิมปะเนี่ย นี่ครับไล่ล่าซะเลย ตัวที่มีปืนที่ผมชอบ ไม่น่าใช่ตัวเดิมครับตัวนี้มันมีชุดนะ แต่ก็ยิงให้หมดเลยครับ ล้มไปซะ มีปืนไหม ปั๊บโอ้โหแท่งไม้ นี่มีชุดเกราะด้วยตอนนี้ก็ บ้านเราก็ยังขาดนะชุดเกราะเนี่ยก็ต้องเก็บมาครับ เกราะหนัง ก็ต้องเอานะ
Follow me.
นี่ แบ่งปืนครับปืนลูกซองก็ยังดีนะตอนนี้เนี่ย มาไปกันต่อบอกเลยครับว่าวันนี้คือฟาร์มยาวๆเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ scope เลยนะ ต้องหาครับเดินตามเมืองนี่แหละนะ ทุกคนแฮปคือตอนนี้มันก็มีชื่อโปรขึ้นว่ะเฮ้ย เราจะโดนแบบว่าโปรเล่นงานไปเนี่ย ก็เป็นผู้ใช้วิชานั่นเองนะ นี่ชื่อยังอยู่ครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ แบบว่า กลัวแบบว่ามันดำดินนะแบบว่าโผล่ขึ้นมาปั๊บเลยก็ยิงเราอะจบแน่นอนครับถ้าแบบนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านมันนะบ้านมันก็อยู่ข้างหน้านี้เองนะ เฮ้ยมีคน อยู่ข้างหน้าเฮ้ยเอาแล้วโอ้โห เฮ้ยยังยิงได้อ่ะ ไม่ได้ละ โดน ไล่ไปเลยครับ โอ้โห ตาย เฮ้ยร่วงกันหมดเลยอ่ะ เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้มันก็ มันเกิดบ้านแน่นอนนะครับต้องบอกเลยว่าให้เพื่อนไปดักหน้าบ้านมันนะ เพื่อนดักโอ้โหเพื่อนจะรู้ปะเนี่ย คือเมื่อกี้ผมก็มารอบหนึ่งแล้ว นี่ บอกแล้วว่าคือถ้ามันออกมานี่คือเสร็จแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละคนเลือดก็น้อยนะ ผมก็ล้มด้วยเนี่ยโอ้โห นี่แห้งเลย เป็นไง โอ้โหมันโผล่มาแบบนั้นเลยครับผมนึกว่าเป็นคนทั่วไปนะไม่นึกเลยว่าแบบจะเจอไวขนาดนี้นะ มันมาหาเราเลยครับเนี่ย นั่นไง เสียงล้มเลยครับ นี่โอ้โหเฮ้ย ดูดิ ล้มเป็นแถวเลยครับเรียบร้อย วาร์ปมากลับบ้านทั้งตี้เลยครับเนี่ย เอาว่ะพี่โปร สดจัดเลยครับเนี่ย ตอนนี้ก็มาเก็บแอร์ครับไม่รู้ว่า จะเก็บได้เปล่านะดูดิ มีคนบวกกันลั่นเลยครับแถวนี้เนี่ย หน้ากากผมก็ไม่ได้พามานะ เดี๋ยวเราก็เนียนๆแถวๆนี้ครับ เฮ้ย โอ้โห ยิงจากถนนเลยก็เข้าในเมืองเลยอะ โปรเน่ครับ แบบนี้ก็ ต้องไปก่อนนะครับบอกเพื่อนนะ โปร ชัดเจน มันยิงจากแบบว่าดูดิ ล้มอีกแล้วเหรอ มันยิงบนถนนเลยครับนอกเมืองนะแล้วก็ยิงข้ามไปเลยว่ะ ป่ะค่อยๆย่องตามไปครับ นี่เดี๋ยวเราก็ จะไปลูดปืนมันนะถ้าเป็นโปรนี่คือต้องรวยครับ ตอนนี้ก็เพื่อนตามมาด้วยว่ะสวยแล้วไปตอนนี้ก็ ต้องไปดักมันนะ ไปล่อมันครับตอนที่แบบว่ามันเก็บของอ่ะ ต้องงี้สิ เอ้ยดูดิ ยังบวกกันอยู่ ไปแอปค่อยๆไป ที่เราก็ต้องล่อมันให้เข้าใกล้แอปบอกเพื่อนหน่อยแล้วกันนะ คือถ้าระยะไกลเนี่ยโปรมันจะได้เปรียบนะเพราะว่ามันปืนล็อกไง เอ้ย อะไรกันนี่ แห้งเลยครับเพื่อนเรา โอ้โหดีที่ผมแอบทันนะเนี่ย อ้าวเฮ้ย โอ้โห มันคืออะไรวะเนี่ยงงว่ะ ขนาดที่ว่าผมแอบแล้วเนี่ยยังโดนอ่ะ กระสุนมันมาจากไหนวะ เกินไป แล้วใครจะไปสู้ได้ปะเนี่ย โคตรสุดเลยครับพี่มีวิชาเนี่ยโอ้โห ยิงทะลุเลยครับเนี่ย ผมว่าเราไปหาแบบพวกของดีๆใช้ก่อนดีกว่าว่ะเมื่อกี้ผมก็มีแค่เกราะหนังเองไงก็ตายง่ายมากเลยครับ ในรอบนี้ไปหาแบบเซตกระดูกเลยก็ไปล่ามันกันครับนี่ต้องโดนว่ะ มีคนย่อยของ อยู่ไหนเอ่ย เห็นแล้ว ครับนี่ไง ย่อยของเพลินเลยโอ้ไม่มีปืนด้วย เราก็จะลงแบบว่าโซนล่างกันครับ เดินไปเรื่อยๆตอนนี้ผมก็ได้สโคปเลยนะ เมื่อกี้ก็ให้แบบว่าคนไทยในเซิร์ฟนี้มา craft ให้ครับเพราะว่าหาไม่เจอเลยอ่ะ คือถ้าหาวันนี้ผมว่าไม่รู้ว่าจะเจอเปล่านะ แต่ก็ได้มาเลยครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปหามันแล้วก็ไปเอาคืนนะครับก็พี่จีนั่นเองนะต้องจัดครับ เจอคนมีปืนแล้ว ไล่ตามเลยครับ มันทุบคนอยู่ว่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องแจมด้วยคนแอบมา ร่วงเอ้ยโอ้โห มันเป็นล็อกอีกตัวเมื่อกี้เนี่ย ร่วงไปซะนี่ เฮ้ได้กลมือเพิ่มเลยครับที่เราก็ต้องไปทำแคมป์แล้วก็ไปเก็บของนะ เพราะว่าตอนนี้คืออยากเจอโปรมากเลยครับอยากไปบวกนะไปแก้มือครับนี่รอบนี้ผมมีสโคปไงไกลๆก็ได้ละมา ไปแถวฮาร์เบอร์ครับผมว่าน่าจะมี พันแผลซะก่อนนะเมื่อกี้โดนมันยิงนะ มาพร้อมแล้วไปเพื่อน ตอนนี้ก็ เดินสองคนครับน่าจะไหวนะ เอ้ย ข้างหน้ามีตัวใจเย็นเพื่อน ย่องย่องเดี๋ยวมันเห็น มีตัวครับ ไหนเลยวะ หายแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ ตัวเมื่อกี้เลยครับมันไม่เห็นเราจริงเหรอ
Nice.
เยี่ยมซะด้วย ฟาดไปซะ บ้านมันก็ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนครับตายแล้วก็มานะ เฮ้ยอีกคนวะนั่น โอ้โห วิ่งกันเต็มเลยครับหลบก่อนดีกว่า3 คนน่ะ เอาเฮ้ยพวกเดียวกันปะเนี่ย มันยิงกันแล้วครับโอ้โหไปแจมด้วยคนเลยครับเนี่ย นึกว่าพวกมันนะ มัน2 คนนี้ครับ เฮ้ยมาทางนี้ว่ะ เห็นผมได้ไงวะเนี่ย นี่ ร่วงแล้วยังกดยิงลูกซองได้เฉย ร่วงไป ฟาดปะ นี่ น่าจะมีแค่นี้นะ คนมือแฮทเอ้ย ยังมีอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแฮประแวงว่ะ มันเหลืออีกตัวหนึ่ง พันแผลก่อนแล้วกันแฮป เสียงมันมาจากทางนั้นนะหรือว่าเป็นบ้านมันวะ ไปเก็บของต่อครับ อันนี้ลูกซองลูกซองก็เอาครับ เก็บไปหมดเลย โอ้บอดี้เอเค ชุดกระดูก อิ่มเลยครับ อันนี้ผมว่าเป็นตัวเปิดห้องการ์ดแน่นอนนะดูดิ มีพวกการ์ดเขียวแล้วก็การ์ดฟ้านะ แต่ว่าอีกตัวนี่คือมันหายไปไหนวะเมื่อกี้คือยังยิงอยู่เลยนะ มีเสียงกลมืออะเมื่อกี้เนี่ย ไปลองสำรวจดูก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันแอบแถวนี้ หายเฉยเลยว่ะโอ้โห น่าจะหนีไปเลยครับ เฮ้ย โอ้โหอยู่ในบ้านจริงด้วยครับ นี่เป็นบ้านมันว่ะเมื่อกี้มันก็น่าจะปืนลั่นนะ ไปดีกว่าครับ เจอคนวิ่งอีกแล้วแล้วครับเนี่ย เราก็ ไปดักหน้ามันครับ ชุดเหล็กเหรอวะ เฮ้ยชุดเหล็กว่ะ เฮ้ยโอ้โหมันมาทางนี้ชิบหายเห็นผมได้ไงวะ ร่วงไปซะ เฮ้ย โอ้โหมีลุกว่ะอ้าว นี่ต้องเต้นโชว์แล้ว ผมนึกว่าเป็นชุดเหล็กนะดูดิ ชุดแบบว่าสะท้อนแสงอ่ะอ๋อเป็นชุดแบบชุดกระดูกเองนะ แต่ก็เก็บมาได้แล้วเนี่ย มาต้องฟาดเอ้ย เฮ้ย ขยันชุบจังวันนี้พวกนี้เนี่ย โอเค ได้กลมือไม้หินโอ้โห ผมว่าผมไม่ต้องฟาร์มเลยว่ะดูดิ ได้ของฟาร์มมาละ เดี๋ยวไปดู2ตัวนี้ครับ มีคนมาเพิ่มนะ โอ้โหตอนนี้ก็กระเป๋าเต็มแล้วเนี่ย ไปยังไม่ถึงไหนเลยนะ มันมาแล้ว ขอพันแผลก่อนไม่ได้เลยเหรอ นี่ ตอนนี้มันก็มีคนขอแบบซื้อปืนผมนะนี่เป็นรัสเซียครับที่เราก็ ให้เลยดีกว่านะเพราะว่าบ้านมันก็อยู่ใกล้บ้านเรานะ ที่เราก็ ยิงกันด้วยไงนี่ครับมิดกันไว้ ให้แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวผมว่าเราไปแอบแถวนี้แล้วก็ดูมันตอนที่ได้ของนะ มันก็เป็นแบบผู้เล่นใหม่ด้วยนะ นี่ออนแค่แบบเป็น100 ชั่วโมงเองครับ ตรงนี้ยังไม่เห็นว่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเนียนก่อนครับเล่นอะไรวะเนี่ย นี่ อยู่ในย่านนี่แหละ จะดูว่าตอนที่มันเจอปืนอยู่หน้าบ้านมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้แบบว่ามันขอแลกไงแต่ว่าผมให้เลยครับ อยู่ไหนแล้ว เมื่อกี้มันไปบ้านมันไปบ้านผมนะแล้วก็ ผมบอกว่ากลับบ้านมันนะ ให้มันกลับบ้านอะไรวะเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว นี่เป็นไงเราโคตรเนียนครับมันยังไม่เห็น เห็นปะเนี่ย โอ้โหได้ปืนแล้วดูดิ นี่ น่าจะดีใจใหญ่เลยครับได้ปืนเนี่ย ตอนนี้มันก็หายากด้วยปืนกลมือนะ แล้วก็ให้ไปครับ เห็นแบบว่า วิ่งอยู่แถวๆนี้แล้วก็โดนยิงบ่อยด้วยไง ก็ ให้ไปเรียนดีกว่านะทุกคน ป่ะ ตอนนี้ก็จะหาโปรก็ไม่มีโปรให้ผมยิงละ ตอนนี้มันก็แบบดึกเกินเลยไง โปรก็น่าจะนอนด้วยแล้วเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรเล่นแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าวไม่เห็นผมว่ะ โอ้โหนึกว่าจะเนียนละ ตอนนี้มันก็น่าจะรู้เลยครับว่าผมให้นะ เฮ้ย โอ้โห เอาของมาให้ด้วยครับเนี่ย ฟรี เอาไปเลย โอ้โห ดูดิ มันเอาของแค่นี้มาแลกกับกลมือวะ ได้ไงวะ มันไม่รู้คุณค่าซะเลย ป่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปดีกว่าครับทุกคน เมื่อกี้เหมือนกับ เห็นคนอยู่แถวนี้ด้วยวะ เดี๋ยวจัดสักตัวก่อนไปครับ อยู่ในนี้ใช่ไหม อ้าวเฮ้ย ตัวฟาร์มอีกแล้วเหรอ
Follow me.
มานี่เพื่อน
Follow me.
คือถ้าเราแบบว่าเจอผู้เล่นใหม่ก็ ให้ของ ไปต่อยอดดีกว่านะ
Follow me.
นี่ ไม่งั้นคนในเซิร์ฟมันก็จะหายไง เดี๋ยวมันก็จะมีแบบคนไป raid บ้านมันอะไรพวกนี้เนี่ย
Follow me.
ก็ ถ้าเล่นแบบเจอคนเล่นไม่เป็นเราก็เลี้ยงดีกว่านะ นี่ครับ ดูซิ ต่างชาติแน่นอน เอาปืนพกกึ่งให้ดีกว่าครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าหาโปรก็หาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามันยังเล่นอยู่เปล่านะ ที่จริงก็จะดวลอีกสักรอบหนึ่งครับโอ้โห เฟลจัดเลย มาก็เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนนะ bye bye ทุกคน แล้วก็ค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันครับ ไป